ชั่วโมงนี้ต้องเป็นเขาเลยสำหรับ Ford Ranger Raptor Next Gen ครับ พี่ดิมจะใช้ความเร็วไปถึงประมาณสัก แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เบรกนะครับ เบรกของเดิมให้มาจะเป็นเบรกสอง pot ถามว่าใช้งานได้ไหมครับ พูดอีกกี่รอบก็ก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ครับพี่ดิมต้องบอกงี้ว่าระยะเบรกที่สั้นลงนะฮะไม่จะเป็น ห้า เมตร สิบ เมตร สิบห้า เมตร หรือแม้แต่ สอง เมตรถึง สาม เมตรครับ ในเวลาฉุกเฉิน คุณจะรู้ว่าระยะเบรกที่สั้นลงเนี่ยมันทำให้เราปลอดภัย ถ้างบประมาณไม่ใช่ปัญหาของมันต้องมีจริงๆฮะเป็นยาง all terrain ที่ใช้งานได้ดีมากๆครับ ได้ทุกสภาพถนน หลายๆ คนอาจจะอยากรู้ว่าเสียงมันจะดังไหมสำหรับตัวนี้ ต้องบอกงี้ว่าไม่ดังเลย เงียบที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดสำหรับตลาดยาง all terrain ล้อ Forged คุณภาพสูงครับ ที่ปกติแล้วมันเป็นเทคโนโลยีของรถซุปเปอร์คาร์แต่ทุกวันนี้สำหรับรถกระบะ พี พี วี นะครับก็มีให้จับจองกันแล้วครับยังไงเพื่อนๆท่านใดที่ใช้ Ford Ranger Raptor อยู่นะครับ เห็นคลิปนี้แล้วอยากได้อยากโดน ก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Raptor Next Gen หรือจะเป็น Ford Everest ครับนะครับมันเป็นรถที่ขับดีมากเลยโอ้อยากได้ อยากได้ เมียไม่เข้าใจกูกลัวคำเดียวนั่นแหละเตอร์ให้เจ๊พูดเองแล้วกัน ร้อนแรงยังฉุดไม่อยู่จริงครับ รถกระบะที่ร้อนแรงที่สุด กระบะที่ร้อนแรงที่สุด ร้อนแรงจริง ๆ ครับนะฮะสำหรับรถกระบะไฮโซ กระบะบ้าพลัง ชั่วโมงนี้ต้องเป็นเขาเลยสำหรับ Ford Ranger Raptor Next Gen ครับ กี่ทีก็อยากได้รถกระบะอีกสักคันเอาไว้ใช้ ถ้าคุณชื่นชอบในการแต่งรถ และยังรู้สึกว่าอยากจะเสริมสมรรถนะการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้นครับ มันก็ยังไปต่อได้อีกนั่นแหละ ต้องบอกงี้ว่ารถเขาเนี่ยให้มาดีอยู่แล้ว เพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้ว ซึ่งคลิป สอง คลิปก่อนที่พี่ดีเคยทำคลิปแนวทางการตกแต่ง Ford Ranger Raptor ออกไปเนี่ยก็ยังมีบางคอมเมนต์ครับเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับระบบเบรกว่าของเดิมดีอยู่แล้วทำไมต้องเปลี่ยนเก่งกว่าวิศวกรบ้างล่ะ มันพูดยากถ้าคุณไม่เคยใช้เบรกอัปเกรดเบรกแต่ง คุณก็จะรู้สึกว่าเบรกเดิมที่เขาให้มาเนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องเปลี่ยนเลย อันนี้ไม่ผิดนะ แต่สิ่งที่คุณเข้าใจผิดว่าเบรกแต่งแบบนี้ติดตั้งลงไปแล้วมันไม่ได้ดีขึ้น มันไม่ได้ช่วยให้ระยะเบรกสั้นลง เพราะว่าระบบเบรกอัปเกรดจากค่าย Brembo อย่าง Brembo GTS เนี่ยคือเขาเป็นแบรนด์ที่ผลิตเบรกให้กับรถระดับซูเปอร์คาร์หรือรถที่ลงสนามแข่ง เพราะฉะนั้นมันคือวิศวกรรมของสนามแข่ง วิศวกรที่เขาออกแบบรถยนต์มาทำเบรกมาติดกับรถยนต์ โดยเฉพาะรถที่ออกมาขาย ในกลุ่ม segment ต่างๆ เขาก็จะมีการกำหนดต้นทุนในการผลิตเบรก ซึ่งรถส่วนมากถ้าไม่ใช่รถ High Performance รถที่มีแรงม้าสูงๆ เขาก็จะให้เบรกมาที่เป็นเบรกที่ใช้ดีในระดับหนึ่ง ผ่านมาตรฐาน แม้แต่รถซูเปอร์คาร์เองก็ยังมีระบบเบรกให้อัปเกรด เพราะฉะนั้นคือการอัปเกรดหรือการเปลี่ยนเบรกเนี่ยมันเสริมสมรรถนะการเบรกให้ดียิ่งขึ้น ไม่ต้องมา test ระยะกันหรอก ตั้งแต่ยังไม่ test มันก็เห็นผลตั้งแต่แรก อันนี้เราพูดถึงเบรก Original Part เบรกใหม่นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนยังสับสนเกี่ยวกับระบบเบรกนะครับ มันก็จะมีเบรก build เบรก custom เบรกมือ สอง เบรกปลอมที่ผลิตออกมา อันนั้นก็อยู่ที่detail มันมีรายละเอียดยังอะไรอยู่ในนั้นบ้าง เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยใช้ก่อนจะคอมเมนต์อะไร ศึกษาข้อมูลดีๆก่อน เพราะว่าค่ายเบรกระดับโลกแบบนี้ วิศวกรรมของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับสุดยอด และเบรกที่เขาผลิตออกมาที่เป็นเบรกอัปเกรดแบบนี้ มันใช้ดีกว่า standard แน่ ๆ โอ้โห อันนี้เกริ่นยาวนิดนึงครับเพราะว่าดราม่าเกี่ยวกับระบบเบรก Ford Ranger Raptor เนี่ยมีเยอะมาก ๆ ครับ ใครไม่เข้าใจก็แวะเข้ามาที่ร้านแล้วกัน เรามีรถที่ติดตั้งเบรกให้เพื่อนๆได้ลองหลาย ๆ คัน เพื่อนๆขับรถเบรกเดิมๆของเพื่อนๆที่อยากจะรู้ว่ารถที่ร้าน Racespec ที่เปลี่ยนเบรกกันเนี่ยเบรกดีกว่ารถเขาหรือเปล่า ก็แวะเข้ามาครับ เดี๋ยวใช้speed ความเร็วให้ดูแล้วก็มาเบรกให้ดูกันนะครับว่ามันดีขึ้นจริงไหมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับพูดถึงระบบเบรกประมาณนี้ครับ ในส่วนต่อไปครับสำหรับล้อแม็กซ์คันนี้นะฮะลูกค้าเป็นเลือกเป็นล้อแม็กซ์จากค่าย Raceforged ครับซึ่งเป็นล้อ forged น้ำหนักเบาครับปกติล้อหกรูแบบนี้เนี่ยนะฮะยกมือเดียวเนี่ยฝันไปเถอะไม่มีทางยกขึ้น ตัวนี้ล้อ ยี่สิบคูณเก้า นิ้ว ซึ่งด้วยวิศวกรรมการผลิตล้อแบบ forged ก็จะทำให้ล้อเนี่ยมีน้ำหนักเบา ซึ่งวิศวกรรมแบบนี้นะฮะจะทำให้ล้อเนี่ย balance ดีทำให้เราเล่นมิติเล่นดีไซน์ให้กับล้อ forged ทำให้มิติของก้านเนี่ยมันดูเฉียบคม ดูเรียว ซึ่งลายนี้นะครับเป็นลายที่ฮิตมาก ๆ ในตอนนี้สำหรับ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์สอง ครับ ช่วงนี้ขายดีมาก ๆ แล้วก็มีสั่งตัดสั่งผลิต ข้อเสียของล้อพวกนี้มีอย่างเดียวก็คือ ล้อต้องสั่งผลิตต้องสั่งตัด เพราะว่าล้อมันมีมูลค่าสูง การนำเข้าการสต็อกก็อาจจะมีไม่เยอะมาก ล้อพวกนี้จะไม่ค่อยมีใครใส่ มันไม่เกลื่อนเท่าไหร่ เพราะว่าล้อราคาสูงแล้วก็หายากพอสมควร ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมสำหรับ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์สอง มูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วนต่อไปครับสำหรับยาง Toyo Tires ครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดสำหรับ Toyo Tires AT สาม มันคือยาง All Terrain สายพันธุ์ใหม่ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการใช้งานครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นถนนดำถนนไฮเวย์หรือจะเป็นถนนออฟโรดถนนลูกรังถนนหินลอย ยางตัวนี้ทดสอบและออกแบบมาสำหรับการใช้งานที่ครอบคลุมมากๆครับ ซึ่งเมื่อประมาณ หนึ่ง เดือนที่แล้วพี่ดิมไปทดสอบยางตัวนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรี ต้องบอกเลยว่าเป็นยาง All Terrain ที่น่าสนใจมาก ๆ ตัวหนึ่งครับ สิ่งที่คุณจะได้จาก Toyo Tires Open Country AT สาม ก็คือยาง All Terrain ที่มีดีไซน์สวยงาม ลายดอกยางแล้วก็แก้มยางสวยงามครับ ต้องบอกงี้ว่า character ของยาง All Terrain เนี่ยก็จะเป็นยางที่สามารถขับบนถนนดำได้ แล้วก็สามารถลุยได้ เพราะฉะนั้นโจทย์ของเขาคือ ทำยังไงให้ข้อจำกัดจุดอ่อนของยางในลักษณะนี้ออกมาดีที่สุด นั่นก็คือเสียงเสียงของยาง All Terrain Open Country เอ ที สาม ตัวนี้นะฮะ ถ้าเทียบกับยาง All Terrain ในเกรดเดียวกัน หรือเกรดสูงกว่า ซึ่งเกรดสูงกว่านี้ก็ต้องเป็นยาง Made in ยู เอส เอ หรือเป็นยางตัวท็อปอย่างแบรนด์ที่เรารู้จักกันก็นั่นแหละละไว้ในฐานที่เข้าใจ แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นยางระดับท็อปผลิตที่ประเทศญี่ปุ่น ที่ราคาจับต้องได้ไม่ได้สูงจนเกินไป ปิดจุดอ่อนของยาง All Terrain ที่ปกติแล้วมันจะมีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะ ซึ่งตัวนี้เงียบมาก ที่สำคัญครับ เวลาเราไปใช้ในถนนออฟโรดหรือถนนที่เป็นถนนกรวดถนนลูกรังก็ใช้งานได้ดีครับ ด้วยร่องของยางของเขานะฮะที่ห่างพอสมควรครับจะไม่เก็บสะเก็ดหินครับเวลาเราวิ่งไปเนี่ยหินจะไม่ค่อยกระเด็นครับเพราะฉะนั้นคือการออกแบบของยาง Toyo Tire รุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาตอบโจทย์ครับใช้งานดีมากๆครับซึ่งสำหรับ Ford Ranger Raptor นะครับก็จะเลือกใช้ยางได้สองไซส์ที่เหมาะกับพิกัดของรถก็คือ สองแปดห้า ห้าสิบ ยี่สิบ แล้วก็ สองเจ็ดห้า หกสิบ ยี่สิบ คันนี้พี่ดิมเลือกใช้เป็น สองแปดห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เนื่องจากอยากให้ล้อมันกับยางเนี่ยมันดูเต็มหน้าสัมผัสเต็มนิดนึงนะครับแก้มก็ไม่ต้องหนามากเดี๋ยวมาดูกันว่าติดตั้งออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับแล้วก็เดี๋ยวเราไป test พร้อมกันไม่ว่าจะเป็น balance ของล้อ test ยางแล้วก็ test ระบบเบรกพร้อมๆกันครับเพื่อนๆไปกันฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาพูดซะนานเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นแรงใจพี่ดีมเพื่อในการทำคลิปดีๆสายดีเพื่อนเพื่อนที่รักในการแต่งรถได้รับชมไว้เป็นข้อมูลนะครับผมอ่ะวันนี้เราอยู่กับ Ford Ranger Raptor กันรัวๆครับไปกันฮะ โอเคครับเพื่อนนะฮะเสร็จเรียบร้อยครับมาดูความหล่อลงตัวของ Ford Ranger Raptor Next Gen คันนี้กันอีกรอบครับ ด้วยสเปคของล้อเนี่ยนะฮะสวยงามลงตัวครับ Offset เนี่ยนะฮะล้อเก้านิ้วครึ่ง Offset สิบห้า นะฮะสเปคออกมาเนี่ยปริ่มซุ้มกำลังสวยไม่ยื่น เน้นทรง เน้นใช้งานครับ ล้อตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ที่สุดครับสำหรับล้อ Forged จากค่าย Raceforged นะฮะน้ำหนักเบาเพียง สิบ โลเศษๆเท่านั้นเบากว่าล้อทั่วไปถึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันพร้อม performance การขับขี่ระดับสุดยอด เพราะว่าเทคโนโลยีล้อ Forged เนี่ยมันอยู่ในรถ High Performance รถซูเปอร์คาร์อยู่แล้ว รถที่มีกำลังแรงม้าสูงอย่าง Ford Ranger Raptor ถ้าเพื่อนๆไม่มีปัญหางบประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คุณจะได้ performance แล้วก็ได้ดีไซน์ที่เฉียบคม พร้อมการขับขี่ที่ดีเยี่ยมที่สุดของล้อแม็กส่วนยาง Toyo Tires Open Country เอ ที สาม ครับ ยางตัวนี้พี่ดิมไป test มาหลายรอบแล้วนะครับ ถือว่าเป็นยาง All Terrain Generation ใหม่ที่เหมาะกับทุกสภาพเน้นใช้งานเน้นทรง โดยเฉพาะถนนดำถนนคอนกรีต ซึ่งใช้งานได้ดีมากๆ และที่สำคัญครับ วิ่งถนนกรวดถนนหินลอยเข้าสวนใช้งานได้ดีตอบโจทย์ครับ ได้ทรงได้แนวทางแล้วก็ได้ performance การขับขี่ที่ครบถ้วนที่สำคัญครับ ยางตัวนี้ made in Japan ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนที่ราคา กำลังสวยครับ ไม่สูงจนเกินไป คุณจะได้ยางที่มีคุณภาพสูงมาก ๆ เหนือราคาจริง ๆ ครับสำหรับ Toyo Tires Open Country เอ ที สาม ครับผม ส่วนระบบเบรกครับ ขาดไม่ได้ครับ ที่เป็นดราม่าทุกคลิปนะครับอ่ะมาพูดกันอีกรอบหนึ่งสำหรับ Brembo GTS เบรกเนี่ยจะเป็นสีเทาดำกัดโลโก้เป็นสีแดงครับ เป็นสีดำจานขนาด สี่ร้อยห้า มิลครับ แน่นซุ้มล้อมาก ๆ ครับผม แล้วก็เบรกหลังครับ สี่ pot จับด้วยชุดเบรกมือไฟฟ้า จานหลังเนี่ยขนาด สามร้อยแปดสิบ มิลครับ เรียกได้ว่าสวยงามลงตัวครับ จริง ๆ แล้วต่อให้ทดสอบต่อให้พิสูจน์กับเบรก standard ยังไงผลมันชัดเจนอยู่แล้วว่าดีขึ้น ด้วยยอดจองนะฮะนะที่พี่ดีมทำคลิปใช้เวลาไม่ถึงเดือน หลังจากที่เบรก Brembo GTS ตรงรุ่นคลอดออกมาเนี่ยมียอดจองมากกว่า สิบ ชุด มากกว่า สิบ คันแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคือคนที่ใช้รถรุ่นนี้นะฮะรู้กันดีครับว่าต้องการอะไรจากระบบเบรก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสนใจครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ครับรถ performance รถกำลังแรงม้าเยอะๆ แบบนี้ครับเบรกที่ดีทำให้คุณหยุดรถได้มั่นใจยิ่งขึ้นแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวเราไป test รถพร้อมกันครับเพื่อนๆไป โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กันบนเจ้า Ford Ranger Raptor Next Gen เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรื่อง performance ของรถเนี่ยพี่ดิมอาจจะไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนก็อาจจะรู้ข้อมูลกันมาในหลาย ๆ คลิปแล้วพี่ดิมก็เคยพูดถึงสำหรับศักยภาพแล้วก็สมรรถนะของรถรุ่นนี้ในคลิปที่แล้วไปแล้วครับ วันนี้เราจะมาทดสอบยางที่เราติดตั้งลงไปนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของล้อ Max ล้อ Forged อย่างล้อค่าย Raceforged ครับ รวมถึงระบบเบรก Brembo GTS อันดับแรกเรามาทดสอบยางก่อนแล้วกันสำหรับ Open Country เอ ที สาม เนี่ยนะครับเป็นยางการใช้งานทั้ง Off Road แล้วก็ On Road นะครับ ยาง All Terrain ก็คือเป็นยางที่ใช้ในถนนดำด้วย Off Road ด้วย เน้นครอบคลุมการใช้งาน ซึ่งในสไตล์การขับขี่นะครับของ ยาง All Terrain AT สาม เนี่ยนะฮะเป็นยาง All Terrain ที่ใช้งานได้ดีมากๆครับ ได้ทุกสภาพถนน หลายๆ คนอาจจะอยากรู้ว่ายาง All Terrain เนี่ยเสียงมันจะดังไหมสำหรับตัวนี้ ต้องบอกงี้ว่าไม่ดังเลย เงียบที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดสำหรับตลาดยาง All Terrain เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยครับ นอกเหนือจากนี้ครับคุณสมบัติของยางตัวนี้ก็คือนะฮะเวลาเราวิ่งถนนกรวดถนนหินลอยเนี่ยนะฮะจะไม่มีสะเก็ดหินดีดขึ้นมา มันมันว้าวจริงๆครับ การออกแบบดอกยางของเขาเนี่ยร่องยางของเขาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่พอสมควร เพื่อที่จะไม่เก็บสะเก็ดหินให้ติดอยู่ในยางนะครับทำให้การระบายสลัดหินออกมาเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้ยินนะครับพี่ดิมใช้ความเร็วอยู่ประมาณสัก สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในถนนกรวดมันไม่ต้องพะวงอะไรเลยครับ แล้วก็รถสามารถ control ได้สบายๆครับ ด้วยศักยภาพของรถบวกด้วยยางคุณภาพดีแบบนี้โอ้โห ตอบโจทย์จริงๆฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในถนนออฟโรดนะครับ ถนนหินลอยถนนลูกรังก็ได้ใช้ศักยภาพของยางแล้วก็ล้อได้อย่างเต็มที่ครับ แต่ว่าเบรกก็อาจจะยังไม่ได้ใช้สมรรถนะสูงมากนะครับ ในถนนแบบนี้ยังไงก็เบรกอยู่ครับ เบรกเดิมก็เบรกอยู่ครับ แต่ว่าแน่นอนนะครับ คนที่ซื้อ Ford Ranger Raptor มา ส่วนมากก็ไม่ได้เอาไปลุยอะไรมากมายหรอก เผลอๆ ไว้ใช้ในถนนดำใช้ใน speed ความเร็วสูงด้วย เดี๋ยวเราจะไป test บนถนนดำกันนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการที่รถที่มีสมรรถนะถึง สี่ร้อย แรงม้าแบบนี้ ด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สายลุยตัวจริงเนี่ยนะฮะมันไม่มีอะไรต้องสงสัยอยู่แล้วครับเพื่อนๆ เอาจริงๆนะนะฮะพอได้ test ในหลาย ๆ คัน รู้สึกว่าเหมือนป้ายยาตัวเองไงไม่รู้ รู้สึกว่าอยากได้มาก แต่ว่าตอนนี้นะฮะต้องท่องตัวเองว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่ใครหลาย ๆ คนรอคอยโดยเฉพาะนะฮะ คนที่ไม่เข้าใจในศักยภาพของเบรกอัปเกรด เดี๋ยวพี่ดิมจะ test ให้ดูว่าระยะเบรกเนี่ยมันจะเป็นยังไง เบรกของเดิมให้มาจะเป็นเบรกสอง pot ถามว่าใช้งานได้ไหมครับ พูดอีกกี่รอบก็ก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ครับ แต่ถ้าใช้งานหนัก ๆ อีกการสะสมความร้อน มันก็จะมีอาการ fade แล้วก็ไม่มั่นใจในการเบรกนะครับ แต่พอเป็นเบรกตัวนี้นะฮะ ตั้งแต่สัมผัสแรกที่แตะเบรกพี่ดิมจะใช้ความเร็วไปถึงประมาณสัก แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เบรกนะครับ ระยะเบรกที่พี่ดิมทดสอบให้ชมเมื่อกี้เนี่ยนะฮะพี่ดิมใช้ความเร็วไปถึงประมาณเกือบ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อนๆก็น่าจะเห็นว่าใช้ระยะในการหยุดรถเนี่ยสั้นแค่ไหน เพราะฉะนั้นคือเบรกเดิมทำไม่ได้แน่นอน พี่ดิมต้องบอกงี้ว่าระยะเบรกที่สั้นลงนะฮะไม่จะเป็น ห้า เมตร สิบ เมตร สิบห้า เมตร หรือแม้แต่ สอง เมตรถึง สาม เมตรครับในเวลาฉุกเฉิน คุณจะรู้ว่าระยะเบรกที่สั้นลงเนี่ยมันทำให้เราปลอดภัย ไม่สูญเสียรถไม่สูญเสียทรัพย์สินรถที่เรารักจะพูดอีกกี่รอบ ก็ต้องย้ำคำนี้ว่าถ้างบประมาณไม่ใช่ปัญหาของมันต้องมีจริงๆฮะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันบนถนนไฮเวย์ครับว่านะฮะยางที่พี่ดิมใช้ตอนนี้เนี่ยฮะจะมีเสียงเป็นยังไงครับไปนะ ซึ่งยาง Open Country AT สาม ครับ พออยู่ในถนนดำ ถนนไฮเวย์ ถนนลาดยาง ถนนคอนกรีตครับ เงียบเหมือนยาง เอช ที เลย ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไมยางตัวนี้จะต้องขายดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะแต่งเอาทรง และสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับล้อ Forged นั่นก็คือครับ อัตราเร่งที่ดีเยี่ยมครับ ซึ่งรถคันนี้แรงม้าเยอะอยู่แล้วนะครับทำให้ล้อน้ำหนักเบา balance ดีๆแบบนี้นะฮะ เวลาเราส่งคันเร่งไปเนี่ยทำให้รถพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วครับ และที่สำคัญครับไม่เปลืองตะกั่วครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าล้อ casting นะฮะที่เป็นสไตล์ออฟโรดเนี่ยเวลาถ่วงล้อทีโอ้โหตะกั่วนี่แบบแปะแทบรอบล้อฮะแต่ล้อ Forged แบบนี้ไม่เปลืองตะกั่วครับ balance ล้อเวลาเขา test ออกมาจากโรงงานแล้วเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่ต้องใช้ตะกั่วเลยนะครับเพื่อนเพราะฉะนั้นคือเนี่ยแหละครับว่าทำไมล้อ Forged คุณภาพสูงครับที่ปกติแล้วมันเป็นเทคโนโลยีของรถซุปเปอร์คาร์แต่ทุกวันนี้สำหรับรถกระบะ พี พี วี นะครับก็มีให้จับจองกันแล้วครับ โดยเฉพาะรถกระบะสายพันธุ์แรงนะฮะ performance สุดยอดแบบ Ford Ranger Raptor แบบนี้เนี่ยโอ้โหมันของคู่กันจริงๆครับเพื่อนๆซึ่งยาง Open Country AT สาม ครับพออยู่ในถนนดำ ถนนไฮเวย์ ถนนลาดยาง ถนนคอนกรีตครับ เงียบเหมือนยาง เอช ที เลย ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าทำไมยางตัวนี้จะต้องขายดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะแต่งเอาทรง โอ้ขับดีอ่ะนะฮะมันเป็นรถที่ขับดีมากเลยโอ้อยากได้ อยากได้นะฮะเมียไม่เข้าใจ จริงๆต้องพาเจมานั่งสักสักรอบนะเตอร์นะ ไม่เจไม่รู้ไงว่า Raptor เนี่ยนะฮะทรงมันเป็นกระบะก็จริงแต่ช่วงล่างเนี่ยมันนุ่มมากนุ่มนุ่มเหมือนรถ เอส ยู วี อ่ะเพราะนั้นแบบต้องให้เจมานั่งสักรอบหนึ่งเผื่อจะเปลี่ยนเฮ้ยว่าว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนี่นา มันไม่เหมือนช่วงล่างรถกระบะทั่วไปนี่นาใช่ไหมต้องให้เจมาลองสักหน่อยวะยิ่งขับยิ่งอยากได้นะฮะ
กลับ
ลองรถลูกค้ายิ่งแบบโอ้อยากโดน
กลับไปพามาเลยไหมครับเฮีย
นะฮะ
กลับไปพามาเลยไหมครับ
เออว่ะกูกลัวคำเดียวนั่นแหละเตอร์ให้เจ๊พูดเองแล้วกัน
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยรู้เรื่อง เจ๊บอกว่ามึงอย่าอยากได้ทุกรุ่นเป็นไปไม่ได้นะบอกเงี้ยนะฮะที่จอดก็ไม่มีตังค์เอาไว้ทำอย่างอื่นบ้างนะอ่ะโอเคโอเคครับเพื่อนๆมาถึงตรงนี้แล้วโอ้โหพี่ดิม test ให้เพื่อนๆได้ชมกันในหลายรูปแบบแล้วกันวันนี้น่าจะเป็นการ test รถที่โหดที่สุดครั้งหนึ่งของพี่ดิมนะฮะขอบคุณลูกค้าด้วยที่ให้โอกาสในการได้ทดสอบรถ Ford Ranger Raptor คันนี้นะครับ แล้วก็ ถือว่าได้ทดสอบของที่ติดตั้งลงไปในรถก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้ากลับไปใช้งานด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงเพื่อนๆท่านใดที่ใช้ Ford Ranger Raptor อยู่นะครับ เห็นคลิปนี้แล้วอยากได้อยากโดนก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Raptor Next Gen หรือจะเป็น Ford Everest ครับ ทาง Racespec ก็สินค้าครอบคลุมครับ ตอนนี้มีลูกค้าที่นัดหมายมาติดตั้งกันเยอะมากๆครับ ของผลิตไม่ทันโดยเฉพาะเบรกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้ามีคันไหนมาติดตั้งเพิ่มจะทำคลิปให้รับชมเพิ่มเติมเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ มองหาร้านแต่งรถ Ford Ranger Raptor Next Gen แบบครบวงจรอยู่นะครับ ยังไงสุดท้ายกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ดรีมด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ ที่แต่งรถคิดถึง Racespec สวัสดีครับ